สาวเบล ปัณฑิตา ปิดฉากรัก 5 ปี ประกาศแยกทางกับสามีชาวญี่ปุ่น เตรียมบินกลับมาไทย ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก่อนหน้าหลายคนคงจะทราบดีค่ะ สาวเบล นันทิตา หรือว่าเบล Thailand Got Talent เจ้าของเพลงฮิตเสียงที่เปลี่ยนหลังได้เข้าพิธีวิวาห์กับนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น สตีเวน ฮิโรชิ อิมานุระ พร้อมจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย แต่งงานเพศเดียวกันที่รัฐลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาค่ะ ล่าสุดเธอเปิดใจนะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวช็อกเหมือนกันค่ะ ความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตอนนี้ลดสถานะจากสามีภรรยา เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความมีเนื้อความประมาณว่า ลดสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มันก็ดีไปอีกแบบนะ เมื่อคนเราไปต่อกันไม่ได้ มันก็เป็นไปทางของใครของมัน ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราและเจอกันในไทยแลนด์นะ งานนี้เพื่อนพ้องเองก็ไปส่งกำลังใจให้เธออย่างมากมายค่ะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับสาวเบลด้วยค่ะ